สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวอีกหนึ่งสำนักครับผมพ่อชนินเด้อครับพี่น้อง ครับ ตำลาวพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็น กำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับคลิปหน้าเจอกันเด้อครับผมแนวทางตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะหลายๆเซียนเดี๋ยวมานำเสนอครับรวมเซียนเป็นน้ำกัน คลิปนี้ไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่อชนินกันเลยครับ พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ มาตามแนวทางตำลาวต่อครับผม ครับ
ครับ ปกติไอ้เลขเด่นเนี่ยมันไม่น่าจะหลุดทีแบบนี้นะครับเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาน่ะพอมันหลุดงวดหนึ่งแล้วมันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ครับไอ้ที่เด่นสองตัวนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะลองใช้สูตรเก่าดูไปก่อนนะครับไอ้เลขเด่นนะครับ
ครับพ่อ
ดูครับดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันผิดพลาดยังไง
จะเดินไหมนะพ่อเนาะ ครับ
ครับครับถ้ามันผิดพลาดยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ
ครับ
ส่วนในเลขดับนี่ก็ก็เดินดีนะครับ
ใช่พ่อ
ครับ โดยโดยเฉพาะไอ้ดับหลักร้อยนะครับตั้งแต่ผมทำมานี่ยังไม่หลุดเลยนะครับ
ครับ
ครับทั้งสิบล่างทั้ง ที่เนี่ยไอ้หลักร้อยเนี่ย คือ ผมใช้ดับ ไปหกตัวนะมันเหลืออยู่สี่มันก็เลยพลาดไปพลาดไปหลักหนึ่งสูตรหนึ่ง
ครับผม
มันครับหลักร้อยมันก็เลยหลุดทีเนี้ยไอ้หลักร้อยเนี่ยเดี๋ยวผม ผมยังไม่ให้แต่ผมจะให้เลขวินแทนนะครับ
ครับ
ครับวินหกตัวนะครับนี่ก็มาดีนะครับ
วินวินบนล่างเลยพ่อ
ครับใช่ครับ
ครับ
ไอ้วินบนล่างนะครับ
เอาลองดูครับผม
ก็เอาไว้ให้เอาไว้ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูไปก่อนนะครับแต่ว่า
ครับ
ไอ้ไอ้เลขวินเนี่ยผมก็ ก็สามารถตัดออกมาได้เพราะว่าผมมันมีดับบนดับล่างนะครับ
ครับ
ครับมันมันมีวิธีของมันอยู่ ดับบนก็อยู่ดีนะครับดับบน เพราะเพราะว่าผมตัดไอ้ ไอ้ดับ สิบหน่วยออกไปแล้วผมจะใช้ดับแบบ สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยนะครับมันก็เลยดับอยู่นะครับ
ครับผม
ครับแต่ก็ ก็เอาดับล่างไปนั่นแหละครับ
เอาเอาดับล่างนะพ่อโอเคแล้วครับผม
ครับ ครับแต่ดับบนนี่เดี๋ยวผมจะมาใช้วิเคราะห์เลขของผมเองนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยว งวดนี้นะครับเป็นเก้ากับเจ็ดนะครับ
เด่นเก้ากับเจ็ด
ครับตัวประกบก็หนึ่งสองสาม
ประกบหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกครับ
สี่ห้าหก
ครับตัวประกบมันชนกันที่หนึ่งกับห้าเดี๋ยวผมจับตัวชนเลยนะครับ
ครับผม
ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เก้าหนึ่งเก้าห้าครับ
เก้าหนึ่งเก้าห้า
ครับไอ้ที่เนี่ยเจ็ดมันมามันมันมาหลายงวดแล้วครับผมจะเน้นไปที่เก้าหนึ่งกับเก้าห้านะครับ
ครับผม
ครับ ส่วน ดับสิบล่างนะครับ แปดหนึ่งห้า
ดับสิบล่าง แปดหนึ่งห้า
ครับดับหลักร้อย สี่เจ็ดหนึ่ง
ดับร้อยสี่เจ็ดหนึ่งนี่ชุดนี้ยังเอาอยู่เด้อครับผม สองชุดนี้เอาอยู่แล้วสังเกตดูว่า
ครับ ครับ
อ่า เหมือนกับว่าดับ ดับหลักร้อยส่วนมากจะไปหลักสิบนะพ่อสังเกตดูอยู่
ครับใช่ครับไอ้ดับหลักสิบก็มันก็จะมาหลักร้อยนะครับ
ครับ อ่ามันจะสลับกันอยู่เห็นสองสามงวดที่ผ่านมา
ครับใช่ครับ
ครับ
ก็ก็ถือว่ายังเอาอยู่นะครับ
ใช่ครับผม
ครับส่วนอันไหนที่มัน มันเอาไม่อยู่หรืออะไรยังไงก็ ก็ดูมันผ่านไปก่อนนะครับไอ้สิ่งไหนที่มัน
ครับ
มันเข้าดีหรือมันเอาอยู่เราก็เอาสิ่งนั้นนะไปใช้นะครับ
ครับ
ครับไปใช้มันเกิดประโยชน์นะครับเอาไปเอาไปตัดตัวเด่นของ อาจารย์ ที่ว่าเราชอบเอาไปตัดออกมาให้เลขมันเหลือน้อยมันเป็นตัวเด่นเราก็เน้นตัวนั้นเยอะๆหน่อยนะครับ
ครับ
ครับไอ้ที่เหลือก็ไม่ <laughs> ที่เหลือก็ไม่ใช่ว่าจะไปทิ้งของเขานะครับก็คือเราก็เล่นน้อยหน่อยไอ้ตัวไหนที่ที่เราตัดออกมาแล้วมันเหลือตัวเด่นๆเลยนะครับนั่นก็เล่นเยอะหน่อยนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
ครับประมาณเนี้ยครับ ส่วนส่วนเลขวินนะครับ
เลขวิน
ไอ้บนล่าง
บนล่าง
ครับบนล่างครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าแปดครับ
สี่ห้าแปดครับผม
ครับใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดวินบนล่าง ครับ นี่ก็เอา
ครับ
เดินเดินดีไหมพ่อเนี่ย
ครับเดินดีครับ
เป็นเข้าสองตัวใช่ไหมครับบนล่าง
ครับใช่ครับไอ้สองตัวนะครับ
ครับผม
ครับ
มาครบสองตัว ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ครับก็
เป็นงวดแรก
ครับถ้าก็ลองดูนะเพราะว่ามันเป็นเลขบนล่างไอ้ส่วนเลขล่างเนี่ยสมมติว่ามันมันสมมติว่ามันมาลงล่างเนี่ยผมก็มีเลขดับให้อยู่แล้วนะครับลองเอาไปตัดดูนะครับ
ครับ
ครับลองไปตัดดู
นี่แหละครับผมเอาพอก็ยังใส่สูตรเลขเด่น ชุดเดิมครับผมจนครบอาทิตย์ได้ครับพี่น้อง พุธกับศุกร์จะเข้าไหมครับผม ถ้าเข้าก็ใส่งานต่อครับพี่น้องเนาะ เก้ากับเจ็ดจะมีไหมครับผม นี่ครับ เอานำเชียร์พารวยก็จะรบกวนเวลาทำงานพ่อเท่านี้เด้อครับผม
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมแนวทางตำลาวพ่อชนินครับพี่น้องห้ากุมภาพันธ์หกสิบแปดครับ พ่อก็ยังใส่สูตรเด่น สองตัวเด้อครับผมงวดนี้ได้เก้ากับเจ็ดครับพี่น้องเด่นบนล่างเก้ากับเจ็ด ครับ ชุดประกบครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พ่อก็เน้นไปที่หนึ่งกับห้าครับผม กับบ่ได้โดดเด่นเจ็ดปานใดเด้อครับผมพอเน้นไปที่เก้า สองตัวบนล่างก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้าเน้นเก้าหนึ่งและเก้าห้า ดับเลขดับหลักสิบดับหลักร้อยเดินดีเด้อครับพี่น้องครับผมตั้งแต่ก็สลับไปดับสิบมาเกิดหน่วย ล่าง ดับหลักร้อยเรียกว่าดับหน่วยล่างไปเกิดหลักสิบเด้อครับผมสังเกตเบิ่งครับงวดนี้เพิ่นดับหลักสิบล่างแปดหนึ่งห้าระวังจะไปหลักร้อยเด้อครับผม บัดนี้ เพิ่นดับ หลักร้อยครับพี่น้องเนาะสี่เจ็ดหนึ่งครับผมงวดนี้สี่เจ็ดหนึ่ง ระวังจะไปหลักสิบครับผมล่างเด้อครับพี่น้องนี่ เอา เลขวินบนล่างครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดครับมาครบสองตัวบนล่างพิจารณาเบิ้งครับผม ครับท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องตามเล่ามาแรงนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ